หลังจากวันที่ผมโดนบุกเข้าไป นะครับ ก็มีการทำลาย ประตูบ้านบุกขึ้นไปก็ เพื่อนๆผมพวกทนาย นะครับ น้องๆเพื่อนกันเสื้อผ้าขาดกระจุยหมดถูกขอโทษนะครับถูกกระทืบนะฮะ เผอิญมากระชากเสื้อผม อันนี้ต้องอธิบายนิดนึง ผมไม่ใช่คนก้าวร้าวแต่เมื่อผมถูกรังแกผมจะต่อสู้เพื่อความถูกต้อง
ครับวันนี้ผมโอ๊คเดอะเชนนะครับผมก็อยู่กับแขกรับเชิญท่านพิเศษนะครับที่เพื่อนๆนั้นโหวตกันมาว่าอยากจะให้เชิญมาอีกรอบหนึ่งเพื่ออยากจะให้มาสัมภาษณ์เรื่องราวในเรือนจำที่คนเขาบอกว่าท่านเป็นสมเด็จเป็นมหาในเรือนจำวันนี้ก็จะมาดูว่า ท่านจะเป็นอย่างไรนะครับกับชีวิตในนั้นแต่ว่าก่อนอื่นครับท่าน ผมอยากให้ท่าน <laughs> ขออนุญาตท่านเลยนะครับพอดีมันมีคอมเมนต์เยอะมาก
ครับ ได้ครับ
ที่ผมลง EP ท่านไปแล้วก็มีคอมเมนต์หลายๆหลายๆมุมมองหลายแง่คิด ไม่ทราบว่าท่านพอจะตอบคอมเมนต์ผ่านตรงนี้ช่องทางนี้ได้ไหม
ได้ครับ อย่างคอมเมนต์ที่ว่าวันที่พิพากษา ในศาลชั้นต้น แล้วบอกว่า พอตัดสินประหารชีวิตผู้พันตึง อึลาด นะครับ
ครับ
อันนี้ผมขอเรียนชี้แจงตามข้อจริงเลยนะครับ วันนั้นหลังจากอ่านคำพิพากษาเสร็จ ผมก็ไปกราบลา แม่ผม นะครับที่อยู่ในศาล ผมก็เดินออกมา พอดีมีคนแก่นะครับที่ยืนอยู่หน้าห้องพิจารณา ท่านอึลาดแล้วก็รปภ.ก็พาเข้าไปห้องน้ำ
ครับ
นะครับแกมาจากต่างจังหวัด ซึ่งผมเดินผ่านไปพอดีนักข่าวก็ไม่รู้ไปเห็นยังไงก็โยนมาให้ผมอีก ผมก็เลยบอกว่าบางครั้งเนี่ย ให้เขาย้อนกลับไปดูแล้ว เราอยากจะอธิบายแต่เราไม่รู้จะพูดยังไง เขาลงไปแล้ว เขาผิดเขาถูกไม่รู้ ถ้าเขาผิดเขาก็ไม่เขาก็เฉย นะครับถ้าเขาถูก เขาก็ถล่มซ้ำ หาว่าเป็นไงล่ะ พอถูกโทษประหารแล้วก็อึแตกอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้นะครับที่อยากจะขอชี้แจงนิดหนึ่งว่าไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ของผม ผมยัง ยอมรับในคำตัดสินคำพิพากษาของศาล นะครับ อย่างพูดง่ายเราประชาชนคนไทย นะครับถ้าเราไม่เคารพ กฎหมายหรือคำตัดสิน เราก็คงจะอยู่ประเทศไทยไม่ได้ แค่นี้ครับ
ครับอ่ะอันนี้ก็ตอบคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เยอะนะว่าผู้พันตึงเนี่ย ขอโทษหยาบๆเลยเขาบอกว่าขี้แตกในศาลจริงๆแล้วเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างนี้นะครับ นะ
อีกอันหนึ่งครับเรื่อง เครื่องหมายที่ผมใส่
ครับ
นะครับหนึ่ง ผมได้รับเครื่องหมาย กิตติมศักดิ์ จากผู้พันกรม1,300ที่121นะครับท่านให้มานะครับผมก็มีสิทธิ์ใส่ได้เพราะว่าท่านให้เป็นกิตติมศักดิ์และอันอื่นนี่ผมก็ไปเรียนอบรมหลักสูตรผมมีใบ ประกาศนียบัตรทุกใบเพราะฉะนั้นขอให้ท่านสบายใจได้ที่ท่านคิดว่าผมไปซื้อมาติดนะไม่ใช่นะครับ เหรียญตอนนั้นเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นสองอะไรผมได้หมดนะครับสมัยผมอยู่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในอันนี้คงจะ ตอบคอมเมนต์ท่านได้ที่ท่านเขียนมาเฮ้ยมันใช่ไหม และอีกอย่างหนึ่งที่ท่านเขียนมองว่าเฮ้ยมึงมาฟอกตัวเหรอ ผมไม่มาเที่ยวนี้ไม่ใช่คุณโอ๊คนี่จะมาฟอกตัวอะไรให้ผม ผมมาพูดด้วยความเป็นจริงนะครับเอาเรื่องจริงมาพูดแต่ผมก็เคารพกฎหมายก็คือผมก็ตามคำสั่งท่านให้ผมไป ประหารชีวิตผมก็ไป นะครับไม่ได้ดื้อดึงหรืออะไรเพราะว่าเราเคารพในคำตัดสินท่านอาจจะมีมุมมองของท่าน นะครับส่วนผมรู้ดีว่าผมทำหรือไม่ได้ทำ นะครับใครที่นั่นไว้กฎแห่งกรรมก็คงจะตามไปหาเขาเอง ซึ่งตอนนี้ก็ เห็นลายๆแล้วที่กฎแห่งกรรมก็ได้ตามไปหาเขาแล้วนะครับ
มีคอมเมนต์ที่ผมเปิดเจอนะครับ กลุ่มกระทิงแดงถูกสร้างขึ้นมาป่วนทำร้ายนักศึกษาฝ่ายประชาธิปไตย เนี่ยนะฮะคอมเมนต์ว่าอย่าบิดเบือนความจริงนักศึกษาตายเป็นร้อยไปหาคลิปดู
นะครับ กลุ่มกระทิงแดงเป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะซึ่งรวมตัวโดยประธานนักเรียนนะครับ5คน เพื่อ เป็นหน่วยที่มา เป็นคล้ายๆเป็นกองชุดปฏิบัติการพิเศษของศูนย์นักเรียนอาชีวะนะครับ ซึ่งขณะนั้นน่ะศูนย์นักเรียนอาชีวะเนี่ย ก็อยากจะทำงานช่วยเหลือให้ประชาชนบ้าง ให้ประชาชนในถิ่นทุรกันดารนักเรียน ทุรกันดารนะครับในที่ไม่มี ห้องเรียนไม่มีห้องน้ำ เราไม่มีเงินเราก็จากโครงการอาสาพัฒนาที่เราออกไปนักเรียนอาชีวะพวกช่างนะครับก็ไปช่วยกันก่อสร้างช่างไฟฟ้าก็ไปติดไปเดินไฟนะครับ พวกคหกรรมก็ไปช่วยทำอาหารเลี้ยงพวก นักศึกษาเงินตรงนั้นเอามาจากตรงไหนขอรับบริจาค ก็ไปขอแบ่งมาจากศูนย์กลางนิสิตนักศึกษา ก็ไม่ได้แม้แต่บาท เราก็เลยถามว่าช่วง 14 ตุลาเนี่ย 16 เนี่ยใครสูญเสียมากกว่ากัน นักเรียนอาชีวะครับ หน่วยฟันเฟือง หน่วยฟันเฟืองซึ่งผมเนี่ยอยู่ข้างหน้าหน่วยฟันเฟืองอยู่ด้วยกัน นะครับที่ดูแลห้อมล้อมพวกนักศึกษาที่อยู่ บนรถนะครับ ทุกคนพอหลังจากเลิกแล้วทุกคนได้ไปเรียนเมืองนอกทุกคน กลับมา ผมก็เห็นดูแล้วว่าแต่นักเรียนอาชีวะมันก็ยังเป็นนักเรียนอาชีวะอยู่แค่นั้นไอ้ที่ท่านบอกว่าล้มตายอะไรท่านเยอะแยะ ไม่ใช่จากเรา นะครับเราต่อสู้มาร่วมกัน นะครับแต่เรามาแตกแยกกันตรงแนวความคิดที่ว่าเราต้องการสร้าง นะครับต้องการไปพัฒนา นักเรียนอาชีวะก็มีความคิดกินข้าวเหมือนกับพวกท่าน นะครับแต่สมองเราอาจจะ IQ อาจจะไม่เท่าพวกท่าน นะครับเราจึงแยกตัวออกมานะท่านอย่าไปบอกเลยว่าท่านตายสูญเสียอะไรท่านเยอะแยะผมหลังจากนั้นผมก็ จัดตั้งชุดคุ้มครองสร้างทางในเขตผู้ก่อการร้ายผมตายเข้าไปไม่รู้เท่าไหร่ขาด้วนแขนด้วนท่านอยากดูไปนี่ครับ ที่หมู่บ้านพบพระ อำเภอแม่สอด มีอยู่3หมู่บ้านขาด้วนแขนด้วนทั้งนั้นนะครับพร้อมกับหลุมศพที่ฝังไว้เป็นร้อย เพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทย นะครับเราจะสร้างทางให้เกิดความเจริญเราถูกขัดขวางตลอดเวลา แต่พวกนี้แหละครับ กระทิงแดงนี่แหละครับที่ออกแอนอกออกไปรับลูกปืน ให้ท่านได้ใช้ถนนที่เข้าไปในเขตอย่างเช่นแม่สอดอุ้มผางเนี่ย ท่านเคยไปได้ไหมไม่ได้เชียงคำท่าวังผาน่านท่านไปได้ไหมไม่ได้ยาราเบตงท่านไปได้ไหมก็ไม่ได้เขาค้อนาง่วสะดอพงจนเป็นที่ ท่องเที่ยวทุกวันนี้ ด้วยหยาด เลือด ของพวกเราเนี่ยแหละครับ ที่บอกว่าท่านตายไปร้อยแต่เราเนี่ยตายชัดๆจนกระทั่งพลเอกเสริม ณ นครท่านได้ อนุมัติได้ขอพระราชทาน ทำเรื่องของพระราชทานเพลิงศพให้ที่วัดพระศรีมหาธาตุนั่นคือสิ่งที่เราต้องการสมัยก่อนเราได้แค่อย่างที่ผมเคยเล่า ในเทปก่อนๆนะครับ ว่าถูกตายไป14ศพหมวดมงคล ได้แค่ธงชาติครับกับยางรถยนต์เผากันตรงนั้นนะครับ แต่ตอนภายหลังเนี่ยที่เราบอกว่าเราสูญเสียอะไร เราสูญเสียชีวิตเขาได้อะไรเขาได้ธงชาติกับยางรถยนต์จนกระทั่ง ที่เขาค้อนาง่วนสนพงษ์เราได้ เอาธงชาติไทยขึ้นไปปักในเนิน412นะครับ ทาง หน่วยงานหน่วยราชการกองทัพได้เห็น ว่าพวกนี้ก็คือวีรชนนิรนามเหมือนกัน ทำปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยท่านจึงได้นำร่างมาเผา พร้อมกับวีรบุรุษ ทางของทหารและตำรวจ นั่นคือเกียรติอันสูงสุดของพวกเราขอให้ท่านเข้าใจตรงนี้นะครับว่านักเรียนอาชีวะไม่เคยฆ่านักศึกษา นะครับ ขอให้ท่านเข้าใจนิด
ครับ คอมเมนต์อีกอันหนึ่งนะครับ ท่านเล่าว่าตอนนั้นท่านไปเที่ยวเธคเที่ยวผับและโดนคนมารุมขอตังค์เขาบอกว่าเอาเงินที่ไหนมาแจกเด็กๆตามบาร์ครับถ้าไม่ใช่มาเฟียลำพังเงินเดือนท่านจะพอหรือ
ผมก็ รับงานพิเศษบ้างนะครับ บางทีก็ พูดง่ายมันไม่รู้จะตอบยังไงบางคนก็ เพื่อนๆนะครับที่ไปกับผม มันบางทีก็เป็นลูกอาเซียก็มี นะครับ ก็เอาเงินเขามั่งอะไรเขามั่งนี่เขาให้มานะครับเขารู้นะครับว่าผมก็ไม่ค่อยมีเงินหรอกครอบครัวบ้านผมยังไม่มีอยู่เลย เดี๋ยวว่าแต่ก็นั่นเลยครอบครัวผมบ้านผมยังไม่มีอยู่รถยังไม่มีใช้สมัยนั้นนะครับยังนั่งรถหลวงอยู่เลย รถหลวงก็ใช้รถหลวงแล้วก็นั่งเงิน แท็กซี่ เพราะฉะนั้น บางทีจ็อบงานพิเศษเนี่ยที่ผมไปรับ ทำงานมาเนี่ยหนึ่งไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ จ็อบงานพิเศษเดี๋ยวหาไปรับจ็อบงานพิเศษแล้วผิดกฎหมายไม่ใช่นะครับผมก็มีงานพิเศษอย่างผมไปประสานงานให้เขาเนี่ยจนงานเขาเสร็จเนี่ยเขาก็ นำส่วนแบ่ง มาให้ผมเป็นค่าสินน้ำใจ ผมก็มีเงินเที่ยวก็วันไหนไม่มีผมก็ไม่เที่ยว ถ้าวันไหนผมพอมีผมก็จะไปเที่ยว
ครับ
ก็แค่นั้นเองครับ
มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะฮะ บอกว่า อยากให้ผู้พันตึงเล่าความสัมพันธ์กับเสแดงหน่อยครับ
ครับ พี่แดงนี่เป็นพี่ชายที่ ผมรักมาก ทุกเย็นนะครับเราจะเจอกันอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ที่แถวสี่แยกห้วยขวาง นะครับ มีอะไรทุกเรื่อง พี่แดงรู้หมดมือรู้เท่ากันหมด ผมรู้จักท่านมาตั้งแต่สมัยเป็นพันเอกอยู่นานแสนนาน ท่านก็พี่แดงนี่ติดตามท่านดร.ไตรรงค์ นะครับ สุวรรณคีรี ท่านเหมือนทศนะครับ ก็ติดตามไปจนกระทั่งก็ไป ได้พลตรีที่นั่นนะครับ ซึ่ง ในหลายหลายคนก็ มองท่านว่า เป็นนักเลงโผงผางโด่งนั่นความจริงไม่เลยพี่แดงเป็นคนจิตใจนิสัยดีมากชอบความถูกต้องเหมือนผมเลยมาพบกับผมแล้วก็อยู่ด้วยกัน แม้แต่วันที่ผม ถูกจับ ท่านยังมาดูแลผมจนท่านส่งผมเข้าตึกดินคือคุกทหารนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พี่แดงก็ยังเข้าไปฝากผม ไปฝากฝังพวกกันให้ช่วยดูแลผมหน่อยกลัวจะมีอันตรายในคุกในอะไรนะครับ ผมอยู่พอหลังจากวันที่ผมโดนบุกเข้าไป นะครับก็มีการทำลาย ประตูบ้าน ทำลายประตูบ้านบุกขึ้นไปก็ เพื่อนๆผมพวกทนาย นะครับ น้องๆเพื่อนกันเสื้อผ้าขาดกระจุยหมด
ตามที่เห็นในข่าวนะฮะ
ตามที่เห็นในข่าวถูกขอโทษนะครับถูกกระทืบนะฮะ เผอิญมากระชากเสื้อผม อันนี้ต้องอธิบายนิดหนึ่ง ผมไม่ใช่คนก้าวร้าวแต่เมื่อผมถูกรังแกผมจะต่อสู้เพื่อความถูกต้อง มาลูดซิปออกเสื้อเครื่องแบบพระราชทานของผม แล้วมาด่าผมไอ้ทหารเลว ผมก็เลยถามท่านว่า แล้วท่านล่ะ ทำอะไรท่านมีสิทธิ์อะไร มารูดซิปเสื้อผม มาถอดเสื้อผม ศาลตัดสินหรือยังท่านก็ยังไม่ตัดสินแล้วท่านมาเที่ยวด่าเขา อย่างงู้นอย่างนี้เอาปืนออกมาจ่อหัวผมมั่งอะไรบ้างถ้าวันนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีนักข่าวผมอาจจะโดน หาว่า เกิดเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ได้ ใครจะรู้ แต่เราก็ถือว่าผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแล้ว นะครับผมไม่ได้หนีไปไหน นะครับผมยอมรับทุกอย่าง นะฮะ แม้แต่ การจัดฉากที่เตรียมว่าถ้าผมหนีออกมาก็มีชุดซุ่มยิงผม2 ชุด มีใครบ้างผมรู้หมด นะเพราะทุกคนเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็เคยทำงานด้วยกัน แต่เราก็ไม่ว่ากันแล้วครับเพราะว่าเขาทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา นะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็เป็นตำนานไปแล้ว นะ ผมก็มา ถือศีล นะครับจำคำที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้นะครับ ให้อภัย ให้อภัย ไม่ยึดติด แค่นี้ครับ
ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับเรื่องการตอบคอมเมนต์นะครับที่ท่านผู้พันตึงตอบเนี่ยนะครับต้องบอกว่าท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับเพราะว่า ก็ต้องเคารพการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกฝ่ายนะครับเพราะเรื่องที่ผ่านมามันจบไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของท่านผู้พันนะครับส่วนในทางข้อตัวบทกฎหมายผมก็เคารพในการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับเชื่อว่าทุกต่างฝ่ายต่างทำตามหน้าที่นะครับ ผู้พันตึงไม่ได้มีเรื่องกับผู้ว่าจะไปฆ่าทำไมแต่ถ้าฆ่าจริงแล้วใครล่ะบงการ อันนี้คอมเมนต์
อันนี้ตอบได้เลยนะครับเพราะว่า หนึ่งผมยังไม่รู้จักเลยครับว่าผู้ว่าคนนี้เป็นใครหน้าตาเป็นยังไงผมยังไม่เคยรู้จักเลย นะครับก็เหมือนแบบเรื่องตลกตลกเรื่องหนึ่งว่า ทีมนักฆ่าผู้พันตึงเนี่ย จะต้องไปเดินโชว์อยู่ในโรงแรม8-9 คน แล้วก็ฆ่าคน นะ ซึ่ง นักฆ่าทั่วไปเนี่ยเขาจะมีแต่แอบไปฆ่าเสร็จแล้วก็หลบหนีแต่นักฆ่าชุดผมเนี่ย พอฆ่า เขาหาว่าฆ่าเสร็จแล้ว ยังนอนอยู่เนี่ยในโรงแรมในที่เกิดเหตุนอนเฝ้าศพอยู่ โดยเหมือนไม่สะทกสะท้าน ซึ่งมันขัด ผมว่าขัดมากขัดกับหลักความเป็นจริง มีแต่เขาฆ่ากันแล้วเขารีบหนีแต่อันนี้ฆ่าแล้วยังนอนเพราะฉะนั้น หนึ่งไม่มีผู้บงการแล้วครับ สองผมยังยืนยันแม้ผมจะ ถูกพิพากษาไปแล้ว ก็ยังขอยืนยันต่อตรงนี้ว่า ผม ไม่ได้กระทำการอย่างนั้นอย่างเด็ดขาด แน่นอนครับ
ขนาดแก ไม่จบจปร.ยศขึ้นโคตรไว ป่านนี้ถ้าแกไม่โดน นายพลแกได้ขึ้นแน่อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์หนึ่ง
ครับ คืออย่างนี้ครับหนึ่งช่วงนั้น ผมติดร้อยเอกมา6 ปี พอปี35ผมติดพันตรี นะครับ แล้วนายตอนนั้นผมอยู่กับนายก็จะให้ ไป เรียนเสทอ ต่อจากผู้ขับฝูงที่ผมไปเรียนผู้ขับฝูงที่นั่น นะเพื่อนๆผมเป็นทหารอากาศ ผมเรียนรัฐคือไม่ต้องเรียนผู้ขับกองร้อย ไม่ต้องเรียนผู้ขับกองพันนั่น2 ปีผมเรียนทีเดียวเลย ผู้ขับฝูงรุ่น73ของกองทัพอากาศ พอหลังจากเรียนจบมาปั๊บผมออกมาทำงานก็นายก็ จะให้ยศพันโทผมแล้วไปเรียนเส พอดีเส อินทรัตน์ยอดบางเตย ขอตัวผมมาช่วยเลือกตั้ง ที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็ชนะถล่มทลาย นะครับ ก็ ทำให้ผมชีวิตเริ่มหักเห เพราะการที่ขึ้นไปที่นู่นก็มีสองอย่างหนึ่งไปช่วยงานราชการ ก็คือ มี ประชาชนร้องเรียนมาถึง แหล่งข่าวแจ้งมานะครับว่ามีผู้ไปแอบอ้าง ชื่อ พระองค์ท่าน ในการที่จะไปเอาที่ดินที่เขื่อนแม่กวง ผมก็ขึ้นไปเรื่องนั่นด้วยแล้วก็ไปหาข่าวตรงนี้ด้วยก็ได้พบแล้วก็ได้รายงาน ให้พลโทธรรมรักษ์อิสรากูล ณ อยุธยาท่านเป็นผบ.สรพ.ตอนนั้นทราบพลตรีเกรียงไกรนะครับ ซึ่งเป็น หัวหน้าชุดท่านทราบ ท่านก็รับเอกสารเรื่องที่ผมไปสืบมาทั้งหมดมีพร้อมรูปถ่าย นะครับแล้วก็ส่งให้ผบ.สรพ.ดำเนินการต่อไป นั่นก็คือผมขึ้นไปทำงานด้วยแล้วก็ไปช่วยเขาหาเสียงก็คือไปแฝงตัว
ครับ
คือเข้าไปแฝงตัวว่ามาช่วยหาเสียงนะ เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกครับไปหาเสียงผมก็มาทำงานให้หลวงเนี่ยครับคือ มาสืบข่าวว่าใครไปแอบอ้าง ไปบังคับชาวบ้านให้ขายที่ดินให้ เนี่ยครับ ถ้าตอนนั้นผมได้ถ้าผมไม่มาเนี่ยผมได้พันโท
ครับ
นะครับเรียนเสจบทำงานอีก2 ปีได้พันเอก
ครับ
นะครับ แล้วอยู่อีก4 ปีได้พันเอกพิเศษ ผมลาออกผมก็ได้พลตรีก็ได้ในพล แล้วเกิดโชคผมโชคดีตอนนั้น นายทำงานเข้าตาได้พลตรีก่อน ผมลาออกผมก็ได้พลโท
ก็
นี่แหละครับ
ทั้งหมดทั้งมวลที่ฟังมาคือว่าถ้าท่านไม่เข้าไปยุ่งการเมืองซะป่านนี้ก็จะลุ่งไป
มันก็ไปอีกแบบนึงครับชีวิตมันก็หักเหเหมือนเราเลี้ยวผิดนะครับ
ในทางทหารแล้วนะ ครับมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอยากให้ท่านผู้พัน พูดถึงประวัติจอร์จฮาวดี้คร่าวๆหน่อยครับ
พี่จอร์จฮาวดี้เคยเป็น ก็ท่านก็เสียแล้วนะครับพี่จอร์จฮาวดี้เนี่ยเคยติดตามอยู่กับ นายแคล้วธนิกุลหรือเฮียเหลา นะครับไปที่ไหนไปเป็นมือปืนประจำตัว นะครับ เป็นผู้ติดตามไปกันทีรถ2-3 คันนะครับ ช่วงหลัง พอพี่จอร์จฮาวดี้ไปเที่ยวก็เที่ยวกลางคืนก็เจอกัน นะครับ ก็วันนั้นผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ก็ไปมีเรื่องกับลูกชายนักการเมืองคนหนึ่ง
ครับ
นะทาง ภาคใต้ รู้สึกก็ได้รับบาดเจ็บที่ตา พี่จอร์จก็ ทางฝ่ายพ่อเขานักการเมืองเนี่ยไม่ยอม
ครับ
พี่จอร์จก็ยังอยู่แต่ว่าก็ห่างกับเฮียเหลาหน่อย นะครับพอหลังจากเฮียเหลา เสียโดนยิงถล่มเสียพี่จอร์จก็หนีไปอยู่อเมริกา
ครับ
นะครับตอนหลังเป็นโรคอัมพฤกษ์ นะครับรู้สึกเส้นโลหิตในสมองตีบหรือไงเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์แต่ไม่ได้แล้วก็เสีย
ครับ
เผาอยู่ที่วัดที่ ซอยวัชรพลข้างในด้านในนะครับ ซึ่งเผาที่เดียวกับนายแอลนะครับนายอัคเดช
ครับ
นายอัคเดชเป็นประธานวันนั้นผมไปเผาศพแล้วก็กินเที่ยวกันอยู่ธรรมดาปกติแกก็ไม่ได้อะไร ทุกเย็นหลังจากเลิกมาแล้วถ้าไม่มีอะไรก็ไปนั่งทานเหล้ากันแค่นั้นเองครับไม่มีอะไร
ครับมีคอมเมนต์หนึ่ง ช่างสังเกตฮะนาฬิกาที่ผู้พันใส่นี่แพงจัดรุ่นนี้
อ๋อ อันนี้มัน นี่เราพูดจริงว่า มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายแล้วครับถ้าใครสงสัยยังไงก็ติดตามมาทำผมจะพาไปซื้อ นะฮะไม่ได้แพงนะครับ เพชรก็เพชรราตรี มันจะสว่างไสวตอนกลางคืนฮะกลางวันมันจะหมองหน่อย
เนี่ยพอดีผมจะเอา คอมเมนต์ที่ ว่าท่านนะมาให้ท่านตอบเพราะว่าอันไหนที่ชมท่านเนี่ยผมพยายามจะไม่ออกเดี๋ยวจะหาว่าทางรายการผมเนี่ย มาอวยท่านมาฟอกท่านนะครับ
ไม่ครับนี่ครับผมอยากตอบคอมเมนต์ให้เขาเข้าใจ
ผมพยายามจะหาอันที่เขาว่าท่านเนี่ยมาให้ท่านตอบนะ
อันนึงครับขออนุญาตนิดนึง
ครับผมเชิญนะฮะ
ที่ว่าผม มาฟอกตัวเป็นฆาตกรน่ะ ความจริงเราเป็นสิ่งไม่ตายแต่บางครั้งคนพูดความจริงก็ตาย แต่สิ่งที่ผมพูดนี่ก็คือความจริง นะหลักฐานผมมีหมดครบทุกอย่าง นะครับตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหน อันนี้รูปสมัย14 ตุลา เดี๋ยวผมให้คุณโอ๊ตไว้ นะครับ รูป14 ตุลา รูปที่ อันนี้ หาว่าเอ้ย จริงหรือเปล่าพ่อไปเป็นนักรบได้เหรียญทหารจริงหรือเปล่านี่ครับประกาศของกระทรวงกลาโหม
เดี๋ยวผมขึ้นให้หน้าจอเลยนะครับ
นี่นะครับ ประกาศของกระทรวงกลาโหมคุณพ่อผมอยู่นี่
อ๋อนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้หน้าจอนะ
ชื่อคุณพ่อนี่นะครับ ท่านจะได้ดูว่าโอเคเอ้ยใช่หรือเปล่า แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็น นี่คำสั่งที่ผมไปเชียงใหม่ นะฮะผมเดินทางผมต้องไปเชียงใหม่
ครับ
นะ
เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของนสพม่าชนกลุ่มน้อยชาวพม่าอันนี้เหมือนจะส่งไปสืบใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ครับ หรือบุคคลที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทางหน้าจอนะครับ
เนี่ยครับอันนี้ของท่านธรรมรักษ์เก็บไว้เลย
ครับผม
นะครับว่า สิ่งที่พูดมามันใช่ไหม นะว่า ใช่หรือเปล่า นะครับ อันนี้ผมก็ฝากไว้อีกอันหนึ่ง
ครับท่าน
อันนี้ ก็คือจดหมายของผู้หญิง ซึ่งเขียนในเรือนจำซึ่งเขียนในห้องขังที่วังทองหลาง
อ๋ออันนี้ผมสัมภาษณ์ท่านอังกูลไปท่านได้พูดไว้ในรายการครับผม
เหรอฮะ เดี๋ยวผมให้ไว้อันนี้คือต้นฉบับลายมือเขา
ท่านบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะผูกคอตายและท่านสั่งให้ลูกน้องถีบประตูเข้าไป
นี่แหละครับนี่แหละครับผมเก็บไว้ให้เลยนะฮะจะได้นี่คือลายมือเขา คนเราจะมานั่งคำสารภาพ จะตรงกับไอ้มานั่งเขียนใหม่ เรียตรงกันไหมมันก็ตรงกันเพราะมันคือเรื่องจริง เพราะฉะนั้น สิ่งพวกนี้ที่ผมยืนยันพยายามเสนอแต่โอเคท่าน ก็มีมุมมองท่านอีกทางหนึ่ง แต่เราก็อยากจะให้เห็นชัดๆนะครับ
อันนั้นเดี๋ยวผม จะขึ้นให้ทางหน้าจอนะครับก็ท่านก็ใช้ วิจารณญาณนะครับต้องบอกว่าสิ่งที่พูดนี้ เราเป็นการฟังท่านผู้บันทึกพูดฝ่ายเดียวโดยที่ไม่มีฝ่ายของคู่กรณีมาโต้แย้งแต่อย่างใดนะครับก็ผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมให้ความเป็นกลางทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ อยากให้ท่านทำโรงพยาบาลฟอกไตเร็วๆจังเลยอยากผมจะพาแม่ไปรักษาแม่ผมเป็นโรคไตระยะสุดท้าย
ตอนนี้เราก็ ผมกำลังประสานกับทาง มูลนิธิของหลวงพ่อนะครับซึ่งท่านมีที่อยู่ประมาณ9 ไร่ นะครับที่สันทรายที่เขาบริจาคให้ท่านนะครับถ้าตรงนั้นได้มา ส่วนหนึ่ง ผมก็อาจจะ ไปขอผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยกัน นะครับเข้ามูลนิธิในการสร้างที่ดินเรามีแล้ว นะครับหาเงินทุน นะครับก็พยายามอยู่ครับไม่ต้องห่วงคงไม่นานเกินรอ เพราะเราก็อายุมากๆแล้วก็อยากให้มันจบเร็วๆแค่นี้ครับ
พี่โอ๊คลองถามน้าตึงให้หน่อยได้ฝึกวิชาจอมยุทธแบบพี่สวัยใจดีหรือเปล่าอะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
อันนี้น่า จะเป็นพวกกินเกลียนแล้วนะ
กลางคืนนี่ตรงติดกับ วัดใหม่ทองเสน
ครับ
นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยสมเด็จโตท่านต้องมาปราบเลย
โอ้โห
ปราบจนให้เป็นเรือนจำทหาร
ครับ
นะท่านมาเลยนะท่านขอชาวบ้านแถวนั้นนอนไม่ได้เลยผีดุมาก
ครับ
นะไอ้พวกไปนอนอยู่นู่นประสาทเสียทุกวัน
อืมฮึ
โดนขังเข้าไปอยู่เขาเรียกขังซอยตรงนู้นอ่ะ
ครับครับ
ไม่ต้องนอนทั้งคืน
โดนหลอก
มาทั้งคืนมันขอบอกผมไม่ทำอีกแล้วตื่นเช้ามามันก็แหกปากทั้งคืน
ขอให้ย้ายออกมาใช่ไหมฮะ
ขอย้ายออกมาจากขังนู้นซึ่งติดกับวัดนะครับ
ครับ
ไอ้เราก็ไปอยู่ที่นั่น แล้วก็ เช้ามาผมก็ไปซ่อมสะพาน ไม่ได้เป็นสมเด็จอะไรเลยผมก็ ไปซื้อตะปูขอให้เอาตะปูเข้ามาแล้วมาช่วยหาเศษไม้ที่ เขาจะไปทำฟืนเนี่ยเลือกมาแล้วมาซ่อมเป็นสะพานเดินต่อเชื่อมต่อกันนะซ่อมสะพานผุบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ก็มาทำสะพานช่วยอะไรเงี้ย คือคำว่าสมเด็จหมายความว่ามันต้องยืนชี้นิ้ว สั่งอะไรนู่นนี่ได้อันนี้ไม่ใช่หรือขาใหญ่ไม่มี
ครับ
คุณทำผิดเหรอ นู่นนะครับเกาะกลิ้งอยู่บน ไอ้หินน่ะ ถอดเหลืองเกงในซ่อมเลยครับ
ร้อนๆนะ
ร้อนๆนะครับ